น้องข้าวหอมนะคะ ฝากตัวด้วยค่ะนี่น้องน่ารักมาก โอ้ยหลานป้าทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ย เต้นน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โห เยี่ยมเลยลูก เก็ตเก็ต ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยระไซเป็นแพนั่งนะคะ แพตะไทยค่ะ แพป้าแมวนะคะ ใครที่อยากมาเที่ยวนะ ที่นี่ free day หนึ่ง เสื้อชูชีพฟรี ไม่คิดค่าบริการปกติที่อื่นจะต้อง ที่ละ ตัวละสี่สิบค่าเช่านะ สั่งจองแพได้ค่ะ ใครอยาก มาเที่ยวนะ มาเป็นครอบครัว แล้วก็มี อ่าเพลงเปิดเพลงฟรีด้วย free day นะ ตอนนี้เราเล่นแบบ free day ค่ะ มันมีคนหนึ่งกระโดดลงมาแล้วนะ นี่นี่นี่รอบนอกค่ะ มีสไลเดอร์ให้นั่ง ให้เล่นให้สไลเดอร์ลงมา
เต้นไปเต้นไป
เต้นเลยนะเต้น